ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกุมทุกท่าน สำหรับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยกับชาวราศีกุม ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ซึ่งจะเชื่อมกับเดือน มิถุนายนนี้นั้น ชาวราศีกุมอาจจะมีการกระทบกระเทือน หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ ถ้าหากว่าเราจะมาพูดถึงดวงชะตาของชาวราศีกุมกันว่าเป็นอย่างไร มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างหรือไม่ในช่วงนี้ สำหรับชาวราศีกุมนั้นในช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้สอง อย่างคือในสิ่งหนึ่งก็ดีในสิ่งหนึ่งก็ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีนั้นก็ให้ชาวราศีกุมนั้น ต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของ การทำงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน อยู่ในส่วนรวมก็ขอให้ทุกท่านนั้น คอยระมัดระวังการทำงานที่ร่วมกันอยู่อาจจะมีการแข่งขันหรือว่ามีการเขม่นเข็นเขี้ยวกันได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าบางคนก็ไม่อยากให้ใครได้ดี บางคนก็ไม่อยากให้ดีเกินหน้า ชาวราศีกุมอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการมีคนเขาคอยกลั่นแกล้ง หรือว่าคอยยุแยงตะแคงให้เรานั้นได้รับการเสื่อมเสีย หรือมีบางครั้งบางคราว มีคนไปบอกเจ้านายว่าเราทำไม่ดีบ้าง ทำอย่างโน้นอย่างนี้บ้าง อันช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังเขาไว้ เพราะว่าเราทำงานอยู่ในส่วนรวมนั่นก็ย่อมมีการที่เรียกว่าชิงดีชิงเด่นกัน สำหรับท่านที่ทำงานอยู่เป็นของส่วนตัวหรือว่าทำงานเป็น ลิขสิทธิ์ของตัวเองนั้นก็ถือว่าในช่วงนี้ก็ต้องมีความระมัดระวัง อาจจะทำแล้วก็จะไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกหรือว่าท่านคิดเขาไว้ งานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำในช่วงนี้ ให้ท่านระมัดระวังให้ดีเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนั้น เป็นงานที่ละเอียดอ่อน ถ้าหากว่าท่านใช้ลูกน้อง ก็อย่าปล่อยปละละเลย ถ้าหากว่าปล่อยปละละเลย ลูกน้องอาจจะทำให้เรานั้นต้องเสียชื่อเสียเสียง ต่อไปก็อาจจะไม่มีใครเข้ามานับหน้าถือตาเราได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานในช่วงนี้ ให้ท่านระมัดระวังอย่างเคร่งครัดและก็ให้ท่านรัดกุมในเรื่องของการใช้ลูกน้องอีกเป็น เป็นสำคัญในช่วงนี้ ถ้าหากว่างานของท่านผ่านไปได้ด้วยดีในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีกุมอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่างานทุกชิ้นทุกอย่างนั้นผ่านไปได้ ท่านก็จะมีชื่อมีเสียง มีที่เรียกว่าใครๆก็อยากจะมาให้ท่านทำ อยากจะมาจ้างท่านทำ ท่านอาจจะได้มีชื่อมีเสียงได้เป็นผู้นำอีกต่างหากในช่วงนี้ ในสิ่งที่ท่านต้องระวัง สำหรับสิ่งที่ท่านต้องระวังอีกก็มีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ในช่วงนี้ถ้าหากว่า ท่านทำอะไรท่านได้เงินได้ทองมานั้น ก็รู้สึกว่าท่านจะมีรายจ่ายเพิ่มเป็นทวีคูณ บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่ ล้วนแต่เป็นของแพงๆ อันนี้ถ้าหากว่าเรา ไม่ตามใจตัวเองเงินทองก็จะเหลืออีกมากมาย ถ้าหากว่าเราตามใจตัวเองอยากได้โน่นอยากได้นี่ ช่วงนี้เราจะมีรายจ่ายเยอะ จะทำให้เงินของเรานั้นต่อไปอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง จะสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอยากได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดในช่วงนี้ ก็ให้ใคร่ครวญหรือว่าคิดดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อลงไป ในเรื่องของ ที่ท่านต้องระวังอีกก็มีในเรื่องของการที่เรียกว่าคบคน ท่านคบคนในช่วงนี้ต้องดูหน้าดูตาให้ดีหรือว่าต้องลองใจกันก่อน ก่อนที่จะรับเขามาทำงานร่วมกับเรา หรือเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา เราจะต้องสืบให้ดีเสียก่อนว่าเขาผู้นั้นเป็นใคร บางทีเรารู้หน้า แต่เราไม่รู้ใจเขา ใจเขาจะเป็นอย่างไรกับเราเราก็ไม่รู้ เราต้องศึกษาดูให้ดีเสียก่อน ข้อที่ดีแล้วท่านอย่าเพิ่งไปไว้ใจใครในช่วงนี้ในเรื่องของการคบคน แม้กระทั่งเราจะ คบรักสักคนหนึ่งหรือว่าจะมีรักสักคนหนึ่งในช่วงนี้เราก็ต้องดูให้ดีๆ บางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะไม่จริงใจอะไรกับเรา เขาอาจจะเข้ามาเพื่อหา ผลประโยชน์หรือว่ามารองใจเราก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ ให้ท่านระมัดระวังกันให้ดี สำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ในช่วงนี้ สิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นก็คือการทำงานอยู่กับเครื่องจักรเครื่องยนต์อาจจะมีการพลาดพลั้งได้รับการ เรียกว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังให้ดีการที่ตัวท่านทำงานเสี่ยงอยู่กับความสูงอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังให้ดีในช่วงนี้ อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าตกหล่นลงมาได้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังให้ดี ในเรื่องของการทำงานถ้าทำอยู่กับพื้นที่หรือว่าทำงานอยู่กับ ตัวบ้านนั้นก็ให้ท่านระวังในเรื่องการใช้ไฟฟ้า อาจจะต้องตรวจดูให้ดีเสียก่อนอาจจะมีการที่เรียกว่ารัดวงจรได้จะทำให้ตัวท่านได้รับอุบัติเหตุอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากล่าวเตือนไว้ในสิ่งที่ไม่ดีสำหรับชาวราศีกุมในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเดือนพฤษภาติดต่อกับเดือนมิถุนายนนี้ แต่พอเข้าเดือนมิถุนายนไป ก็จะมีความที่เรียกว่ารุ่งเรืองเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวราศีกุมได้ในช่วงนั้นท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับในเรื่องการงานในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวราศีกุมท่านจะเปิดกิจการค้าขายสมมติว่าท่านจะขายของขายอะไรช่วงนั้นก็จะดีในช่วงของเดือน มิถุนายนนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของท่านเริ่มตั้งแต่วันที่สองของเดือนมิถุนายนดวงของท่านนั้นจะดีเพราะว่าวันที่สองนั้นดาวอังคาร จะทำการโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะทำให้ชาวราศีกุมมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าไปในทางทิศที่ดีท่านจะทำอะไรจะหยิบจับอะไรในช่วงนั้นก็ถือว่าดีการที่เรียกว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับการรับราชการก็ท่านก็จะดีจะมีบริวารและก็จะมีลูกน้องคอยประคับประคองท่านหนำซ้ำยังมีเจ้านายคอยเกื้อหนุนอีกต่างหากไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนท่านอีกเสมอในเรื่องของการเงินในช่วงนั้น ในช่วงที่ดาวพระอังคารอยู่ในราศีเมษของวันที่สองนั้น ในเรื่องการเงินของท่านก็จะดูโชติช่วงชัชวาลจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเงินทองจะเข้ามาหาท่าน ทุกช่องทางเงินที่ท่านเคยเอาไปหมุนหรือว่าเคยเอาไปลงทุนในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะได้กำไรหรือว่าได้ผล ที่เรียกว่าดีมาหาตัวท่านในช่วงนั้น การที่ท่านไปลงทุนทุกบาททุกสตังค์ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน โดยที่ไม่ขาดสายในช่วงนั้น ก็ถือว่าตั้งแต่วันที่สองเดือนมิถุนายนนั้นดวงของท่านบ่งบอกได้เลยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับชาวราศีกุมทุกท่าน ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนั้นให้ท่านรีบทำได้เลยสำหรับคนรักคนใคร่ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นท่านก็เป็นคนดีถ้าหากว่าเราจะมีแฟนหรือว่าเพิ่งจะคบกันใหม่ๆอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นรักที่สมบูรณ์แบบจะเป็นรักที่ดีทั้งสองฝ่ายก็จะเอาอกเอาใจกันดี จะเห็นใจซึ่งกันและกันถ้าหากว่าอยู่ร่วมกินกันก็จะมีความสุขยันลูกยันหลาน สำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงของเดือนมิถุนายนนั้นถ้าหากว่าท่าน เคยแต่งงานกันมาท่านก็จะได้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกจะมีบุตรมีธิดา จะมีสมาชิกเข้ามาหาท่านอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของท่าน อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของสุขภาพพรานามัยก็ถือว่าสดใสดีร่างกายของท่านนั้นจะอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะไปเหนือไปใต้ก็ให้ท่านระวังนิดหน่อยในเรื่องของการติดเชื้อถ้าหากว่าท่านระวังแล้วก็จะไม่มีอะไรเพราะว่าโรคการติดเชื้อในช่วงนี้ก็มีระบาดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากเท่าไรนักถ้าหากว่าท่านใส่แมสหรือว่าป้องกันตัวก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านในช่วงนี้สำหรับท่านที่สูงอายุ สำหรับท่านที่สูงอายุของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีการที่เรียกว่าโรคเก่ากำเริบเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเป็นโรคภูมิแพ้หรือว่าโรคไข้หวัดอาจจะกลับย้อนรอยถอยหลังมาหาท่านผู้สูงอายุได้ ให้ท่านระมัดระวังกันไว้ในช่วงนี้ในเรื่องอุบัติเหตุก็จะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆในช่วงนี้ให้ท่านระวังพวกของมีพิษเนี่ยพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขออาจจะมีเข้ามา ในรอบบ้านของท่าน ท่านอาจจะไปเผลอไปอยู่ไปเหยียบมันหรือว่าเข้าไปอยู่ใกล้มัน จะทำให้มันตกใจกัดเราได้ อันนี้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของอุบัติเหตุ สิ่งอื่นก็ไม่มีอะไร ถ้าหากว่าท่านไม่ประมาทก็จะไม่มีการเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมทุกท่าน ท่านฟังคลิปของเราแล้ว ท่านก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนั้น อาจจะเกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจจะเกิดขึ้น เพราะว่าการทำนายทายทักนั้นเราไม่ได้บ่งบอก ชี้มาเป็นรายบุคคล เราบ่งบอกในสิ่งที่เราดูในส่วนรวม ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ชาวราศี กุมนั้นไม่ต้องตกใจ ท่านฟังกันแล้วถ้าหากว่าเห็นดี ท่านก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่อีก เราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัย สวัสดีครับ